ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมเกษตรณัฐนะครับ ก็วันนี้จะมาทบทวนในเรื่องของการขึ้นทะเบียน ผ่านแอปพลิเคชัน FarmBook นะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะเขียวๆ แล้วเขียนว่า FarmBook นะครับ ก็กดเข้าไป นะครับ สำหรับท่านที่ เคยเข้าไปแล้วนะครับ ก็บางครั้งโทรศัพท์ก็จะล็อกนะครับ ล็อกเป็นชื่อ ของรหัสคนคนนั้นนะครับ ก็สามารถที่จะปรับปรุงทะเบียนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เรา เข้ามาแล้วนะครับ ก็แจ้งปลูกนะครับ ก็จะเขียนว่า แจ้งทำการเกษตรของครัวเรือนหลังปลูกแล้ว สิบห้า วันนะครับ เมื่อก่อนบอกว่า สิบห้า วันไม่เกิน หกสิบ วันนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีการขยายเวลาออกไปนะครับ จนถึงก่อนเก็บเกี่ยวนะครับ แต่ ผมแนะนำว่า ให้ยึดตามเดิมไว้ก่อนจะปลอดภัยกว่านะครับ สิบห้า วันไม่เกิน หกสิบ วัน เพราะว่าอย่างข้าวเนี่ยก็ สี่ เดือนนะครับ สี่ บางพืชก็ สาม เดือนอย่างเงี้ยครับ ถ้า บางครั้งถ้าเราแจ้งปลูกช้าเนี่ยชะล่าใจเนี่ย จังหวะที่รัฐบาลเขาอาจจะช่วยเหลือเนี่ยเราอาจจะไม่ทันรอบเขานะครับ เพราะว่า มันไม่ได้มีแค่ขั้นตอนที่เราแจ้งขึ้นทะเบียนแล้วมันจะจบนะครับ มันจะต้องมีการปริ้นชื่อออกมาเพื่อประชาคมในหมู่บ้านตามที่ตั้งแปลงอีกนะครับ มีหลายกระบวนการขั้นตอน เดี๋ยวเราจะตกขบวนนะครับ ก็แนะนำว่า แจ้งปลูกหลังจากปลูกพืชแล้ว สิบห้า วันดีกว่านะครับ ก็กดแจ้งปลูกเข้าไปครับ เสร็จแล้วนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นข้อมูลแปลงที่ เรามีการแจ้งปลูก ไม่ว่าจะแจ้งผ่านมือถือหรือว่า ไปแจ้งที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ จะเป็นแปลงที่ล่าสุดเท่านั้น อย่างเช่นปีนี้ปี หกสาม ใช่ไหมครับ ข้อมูลแปลงที่ขึ้นเนี่ยจะเป็นแปลงที่เราเคยแจ้งไว้เมื่อปี หกสอง เท่านั้น แปลงปี หกหนึ่ง หกศูนย์ ย้อนหลังไปเนี่ยจะไม่ขึ้นเลยนะครับ เนื่องจากว่าขาดการแจ้งที่ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งก็ไม่แปลกนะครับในพืช ข้าว นะครับ พืชที่เราไปเช่าพื้นที่คนอื่นทำ นะครับ เราเคยเช่าเขาแล้วก็ ปีต่อมาเขาก็ไม่ให้เช่าหรือว่าให้คนอื่นเช่าไป เราก็ไม่ได้เอามาขึ้นทะเบียนนะครับ ซึ่งก็ถูกต้องแล้วตามหลักนะครับ มันก็จะไม่มี แล้วพอปีนี้เราจะเช่าอีก ข้อมูลก็จะไม่ขึ้นในปีข้อมูลล่าสุดนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือเราก็ต้องทำเป็นเอกสาร ขอปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะครับ ผ่านสำนักงานเกษตรอำเภอไปนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ และอีก ประเภทก็คือเอ่ออย่างพวกแปลงที่เป็นไม้ผลนะครับ เราเคยขึ้นทะเบียนไว้ตั้งแต่ ปี หกสิบ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เป็นปัจจุบันนะครับ ระบบมันก็จะไม่ขึ้นแปลงให้เหมือนกันนะครับ บางครั้งบางคนบอกว่าขึ้นทะเบียนไม้ไม้ผลแล้วขึ้นครั้งเดียวใช้ได้ตลอดไป อันนี้มันก็ ยังไม่ถูกต้องเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่า ควรจะมีการปรับปรุงทุกปีเพื่อให้ ระบบรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้เนี่ยไม้ผลเนี่ยมันยังยืนต้นอยู่นะเนาะ เพราะบางคนเนี่ย ขึ้นไปตั้งนานและมีการโค่นไปเรียบร้อยหมดละ นะครับ พอ รัฐบาลจะช่วยเหลือ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหานะครับ อ่ะทีนี้ผมลองมา ขึ้นทะเบียนให้ ทุกคนดูนะครับ วิธีการก็คือไปไปที่แปลงที่เราจะขึ้นทะเบียนนะครับ ผมยกตัวอย่างผมจะขึ้นทะเบียนแปลง เจ็ดไร่กับสิบแปดตารางวาผมก็กดตรงลูกศรเนี่ยครับชี้ไปด้านขวาเนี่ยนะฮะที่ขวามือนี้กดเข้าไป แล้วผมจะลองขึ้นทะเบียนมะม่วงให้ดูก่อนนะครับ แปลงมะม่วงเนี่ยเป็นแปลงที่ผมขึ้นทะเบียนไปแล้วของปีนี้นะครับ ผมก็ลองขึ้นดูปุ๊บ กดที่ลูกศร ก็จะขึ้นข้อมูลว่าปลูกเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาสองห้าสี่สอง เก็บเกี่ยววันแรกเนี่ยหนึ่งพฤษภาสองห้า เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ตรงนี้วันเก็บเกี่ยววันแรกเนี่ยเราแจ้งเราแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับสิ่งที่จะแก้ได้คือวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวนะครับก็กดเข้าไป สมมติผมบอกผมเก็บเกี่ยววันที่สี่ เดือน พฤษภา นะครับกดตกลง แล้วก็พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กดตกลง อันนี้คือวันที่เราจะเก็บเกี่ยวในปีหน้านะครับเพราะปีนี้มันหมดไปละนะครับ เนื้อที่ปลูกสี่ไร่นะครับข้อมูลเดิม ทีนี้เราจะสามารถลดพื้นที่ปลูกได้ถ้าเรามีการปรับพื้นที่ไปเป็นอย่างอื่นนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มได้หรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ผมยืนยันพื้นที่เดิมอยู่นะครับก็คือสี่ไร่ ผลผลิตที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวก็ผมก็ใส่ไป สี่พัน นะครับ ต่อไปประเภทของเกษตรกรรมนะครับ ก็กดเข้าไปดู มันก็จะบอกว่า ท่านทำเกษตรผสมผสานในแปลงนี้หรือเปล่า ทำเกษตรอินทรีย์หรือเปล่า ทำเกษตรธรรมชาติหรือเกษตรทฤษฎีใหม่หรือเปล่านะครับ หรือว่าท่านไม่ได้ทำเกษตรกรรมยั่งยืนอะไร สมมติผมไม่ได้ทำอะไร ผมก็กด ไม่ได้ทำ ไม่เป็นเกษตรกรรมยั่งยืน แล้วก็กดตกลงเข้าไป แล้วกดบันทึกปุ๊บ ข้อมูลก็จะบอกว่า ขอรับรองนะครับว่าข้อมูลที่ปลูกเนี่ยเป็นแจ้งปลูกเนี่ยเป็นความจริงนะครับ หากแจ้งความเท็จจะโดนความผิดตามกฎหมายมาตรา หนึ่งสามเจ็ด และ สองหกเจ็ด ตามประมวลกฎหมายอาญา แล้วก็กดยืนยันรับทราบ อ่าเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าไม้ผลเนี่ยผมแจ้งไปแล้วนะครับ มันก็จะบอกว่าไม้ผลและไม้ยืนต้นแจ้งปรับปรุงได้ปีละครั้งเท่านั้น โอเค ผมก็ตกลง หมายความว่าผมแจ้งผ่านฟาร์มบุ๊กในรอบนี้ไม่สำเร็จ เพราะว่าผมเคยแจ้งไปแล้วเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับ ผมก็กดออก ที่ลูกศรด้านบนซ้ายมือ อ่ะแต่ทีเนี้ย ช่วงนี้ผมปลูกข้าวนะครับ เป็นข้าวไร่นะครับ พันธุ์พื้นเมือง ผมก็กดเข้าไปที่ลูกศรเหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไป ก็จะบอกว่า วันปลูกนะครับ อายุนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย มันจะคำนวณให้เรา นะครับ มันจะคำนวณย้อนหลังไปให้เรา สิบห้า วัน อ่าอย่างวันนี้คือวันที่ ต้นเดือนสิงหานะครับ มันก็จะย้อนหลังไป สิบห้า วัน ก็คือจะตรงกับวันที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่า จริงๆแล้วเรา สิบห้า วันแล้วเรายังไม่ได้แจ้งปลูกนะครับ เรามาแจ้งปลูกตอน สามสิบ วันเนี้ยเราก็มาแก้วันปลูกได้นะครับ บางคนเนี่ยเขาไม่แก้เขาบอกว่าระบบคิดให้แล้วนะครับ มันแก้ไม่ได้ จริงๆมันแก้ได้นะครับ ก็คือย้อนหลังไปได้นะครับ แต่ไม่น้อยกว่า สิบห้า วันไงครับ อ่าอันนี้คือเขาคำนวณให้ปุ๊บอ่ะวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ลองดูนะครับ ประมาณกลางเดือน ข้าวผมเก็บประมาณพฤศจิกา ผมก็กดไปพฤศจิกา พศ หกสาม แล้วกดตกลง เนื้อที่ปลูกก็ หนึ่งไร่นะครับ ผมปลูกหนึ่งไร่ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะ เพิ่มเนื้อที่ปลูกได้หรือเปล่า มันลดได้แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มได้ไหม ถ้าสมมติว่ามันเพิ่มได้ก็ก็ดีไปนะครับ แต่ถ้ามันเพิ่มไม่ได้ก็ ต้องทำเป็นเอกสารเข้าไปที่สำนักงานเกษตรนะครับ ผลผลิตที่คาดว่าจะได้รับข้าวก็อยู่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย นะครับ นี่ก็ระบุประเภทนะครับ ไม่ได้เป็นเกษตรกรรมอะไรนะครับ ยั่งยืนอะไร ก็กดบันทึกแจ้งปลูก แล้วก็กดยืนยัน ก็ระบบก็จะขึ้นมาว่าปลูกข้าวเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสาม เก็บเกี่ยว สิบหก พฤศจิกายน หกสาม กรุณาถ่ายภาพถ่ายแปลงปลูก อ่า แล้วก็สามารถตรวจสอบผลการแจ้งปลูกได้ที่เมนูติดตามผล ไปแล้วก็เมนูย่อยที่ผลการปรับปรุง อ่า นี้ผมก็ กลับไปหน้าแรกก่อน เพราะว่าแปลงนี้ผมแจ้งปลูกไปหมดแล้ว ผมไม่สามารถแจ้งปลูกอะไรเพิ่มได้ละ ผมก็กลับไปหน้าแรก เนี่ยครับ ไปที่เมนูติดตามผล ปุ๊บ แล้วก็ผลการแจ้งปลูกนะครับ ที่เมื่อกี้เขาให้มานะครับ ให้เรามา สังเกตดูแปลงข้าวไร่ที่ผมปลูกไปก็จะขึ้นมาแล้วว่า แจ้งผ่านฟาร์มบุ๊กเนี่ย แจ้งเมื่อ หนึ่ง สิงหาหกสาม คือวันเนี้ย และสถานะคือรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับ ถ้าสมมติว่าเราแจ้งแล้วมันเกิดผิดวันเดือนปีผิดพื้นที่จำนวนไร่ผิดหรืออะไรก็แล้วแต่ข้อมูลเราไม่ถูก เราก็สามารถที่จะแก้ไขได้ นะแก้ไขได้ แก้ไขตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือ เอ่อ เราแจ้งผิดแปลงเราก็ลบได้เนี่ยมีรูปถังขยะให้ลบปุ๊บแล้วก็ลบได้ นะครับเราก็กดที่ถังขยะมันก็จะถามว่าจะยกเลิกจริงหรือแล้วก็กดตกลงไปนะครับ อ่าทีนี้ เมื่อเราแก้ไขข้อมูลเสร็จแล้วนะครับเราก็ ไม่มีอะไรทำก็ เอ่อ ไปถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปแปลงก็ไปที่ปรับปรุงข้อมูลแล้วกดถ่ายภาพแปลง แล้วก็หาแปลงที่เมื่อกี้ที่เราแจ้งปลูกก็คือเนี่ยแปลงข้าวไร่หนึ่ง หนึ่งไร่เนี่ยครับ ก็กดไปที่รูปกล้องนะครับแล้วก็กดไปที่ถ่ายภาพแปลง นะครับ ภาพแปลงก็จะมีสองวิธีที่จะเราจะอัปโหลดรูปเข้าไปก็คือหนึ่ง ถ้าโทรศัพท์หรือว่าพื้นที่มีสัญญาณโทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ต นะครับก็ไปที่กล้องถ่ายรูปได้เลยนะครับแล้วก็ถ่ายที่แปลงแล้วก็อัปโหลดเข้าไปในระบบเลย นะครับหรือถ้าโทรศัพท์ใครที่ต้องใช้ Wi-Fi นะครับ ก็ ถ่ายก่อนไปถ่ายรูปที่แปลงเสร็จแล้วก็ ค่อยมาเข้า Wi-Fi แล้วก็ไปที่แกลเลอรี่นะครับเพื่อเลือกรูปที่แปลงแล้วอัปโหลดเข้าไปนะครับ ครับก็ ในเรื่องของการปรับปรุงทะเบียนในปีนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยนะครับก็คอมเมนต์ใต้ ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบอย่างแน่นอนนะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับห่างหายไปนานนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ